สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงค่ำๆ พระอาทิตย์ตกดินแล้วพี่น้อง ชมพระอาทิตย์ตกดิน ชมพระอาทิตย์ตกดิน ย่างอ้อมบ้าน หาเลาะหาเลาะ
มามา
ไปใส่
มา
ไปแล้วทอง นักสำรวจของเรานะคะ คุณชายทอง สำรวจเส้นทางให้ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องมีคนสำรวจเส้นทางให้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยทองว่ามาเลย บ่มีปัญหา สำรวจเส้นทางให้ก่อนพุ่น เร็วๆไปก่อนเดี๋ยว ไปกับตัง อาบน้ำแล้ว คือสิเย็นเนาะ อาบน้ำ เย็นบ่ เออ คนสาวใบเขา เออ สาวใบเขา สาวใบเขาแต่งตัวเซ็กซี่แท้
ไปใส่ละ
ไปนะคะ ไปนะคะ
ยังยาวก่อนเลย
ย่างออกก่อนเถอะเลยเถอะเลย หุ่งมองไปบ่บุ
มา มา
คุณชายทองหาย
มา
ทองหายแล้ว
มา
รู้สึกว่าทองหาย ทองไปใส่น้อทอง ท่องสำรวจผิดเส้น สำรวจผิดเส้นแล้วท่อง ย่างออกก่อนเธอเลอเธอเลอ
ผ่านทางหลาย
หายแล้วเห็นน้องแล้ว
ไงกับว่าท่านเลยบัดเงี้ยแต่ของเพราะว่ามักกินแต่ทั้งไป
เด้อมาเด้อส่วนกันแล้วคุณสองสาวส่วนกันสิไปเที่ยว
ไปไปอุ้มบอกก้อนมัน
ข้าอยู่น้ำหนองแล้วบ่ได้สนใจน้องตังละตังเอ้ย
ไป
ก็พ่อน้องแล้วเขาบ่ได้สนใจเจ้าแล้ว
ไป โอ้อันนี้ก็เด็ดเดินใส่กระเบียงอย่างเดียวเลย
มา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 
สิคำแล้ว
มา
ก็อยากกินเนาะอยากกินไผ่คือกัน
เออพอรุ่นสิให้เด้อเท่านี้
หันเจ้าของมาแล้วเด้อ พอรุ่นมาเด้อ
มาออกมาออกมา
กินแต่ของเจ้าของเถอะไป ไปไป
ย่างเฝ้ามาเถอะเลอเถอะเลอ
ไปไป ไปไปอุ้มไปเอิ้น
ไปไป
ไปไปน้ำนาเลย
เออไปเล
ไป
ย
อุ้มบอกก่อนแล้ว มันนี่มาแบบเงียบเสียงสิ
เฮ้ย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 
โอ้ยกระโตกกระตากเลยนิ่งดีปานนั่งเลย
เฝ้าเฝ้าเฝ้ายันบ่ทัน
แต่เราท่านที่อุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโปรงแม่นอมาคืองามแท้ กระโปรงงามแท้
กลัวสิใส่ได้
น้ำวัว
จับปูใส่กระด้ง
มัดกระโปรงได้จักเทีย
จับลิงใส่ชุด
โดดยังอีกแล้วบัดนี้ เด็กก็ยัง
เด้อมาเด้อมาเด้อพี่อุ้มไปแล้วเด้อ
ไปเถอะแม่ว่าถ้าพี่อุ้มเด้ ยังแล้วก็เบรกอยู่ ก็สิไปได้มาได้ สิใส่สุดได้
ต้องจะมาตะใส่
ทองมาตหาเลาะ
อุ้มไปเล่นหญ้าติไปเดินหญ้าติ
โอ้ยหยังล่ะของกันล่ะทั้งคุณ
น้ำพี่อุ้มบ่เนี่ย
มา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 เด้อมาเด้อ คุณชายท่องไปหาสำรวจเส้นทางให้ เขาผัดว่าไปนำ ไปไปไป หลักกอไผ่เขาแล้วกอไผ่ปลูกไว้บ่ กอไผ่ปลูกไว้บ่ เอาพี่มาพี่
โอ้ย พอสิผ่านทางได้ขออภัยเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อุ้มนั่นอุ้มนี่อยู่บ่ได้ไปจักเทื่อ งาน ปะกินยาเพิ่น เอา
ไปย่างผ่านก็ได้กินเนาะ
เออกินยาเพิ่นยัง
สาวใบเขา
ไป โอ้ย เรียบหมดเลย
ไปแล้ว
ไปหนาบ่ นั่นปลาดาว
มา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 จะไปหยัง หาถูต้นไม้โอ้ แวกข้างทาง
ไปได้
ไปบ่หอดดอก สาวใบเขาเอ้ยไปบ่ได้แล้ว
มึงย่างออกก่อนมึงเด้อบัดตามคนบ่ แล่นน้ำคนน้องบ่
แน่ไปหยังคุณ
ไปเริ่มแข็งแน่น้อง อันนี้ก็บ่ไปเลย
ไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว ขั้นขั้น เออ ขยะได้นั่นถอยถอย ไปไป มามามาบ่มีหยังดอกทางพุ่นมาเพ่มาเพ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สิไปตีเขาในข้างทางอีกนี่นั่น <laughs> ยันบ่ท่านน้องไปแล้ว รถพ่วงสองคัน อันนี้พ่วงหมา
มาดูจ้ะ พี่อุ้มมาอยู่ มา ย่าถ้าพี่อุ้มมา นั่นสอดทั้งปุ่นสอดทั้งสี่ ไปคนเขาแป้งแหละ
ไปไปไป
เอ้ย
<laughs>
เห็นนะพี่ตีบ่มือเลย กับแม่นว่าพ่อนี่แม่นเขาเต่าพี่อุ่มพี่น้อง
ขาก็มัดมือยังวะ
เต่าเต่าเต่า
สวนนมเลยเลย สวนนมปีใหม่เนาะ <laughs> แล้วชุบชุบ
ไปเลยไปซ่องออกก่อน
ชุบเลย
ไปแล้วไปแล้ว
งานขั้นมา ทำไว้เลยต้องเดือด
เพิ่นปลูกต้นนี้อย่างนั้นนี่
ดอกไม้
โอ้บัดไฟบนเลี้ยวหลังเลยเนาะ
มาลุกแล้ว
แต่สิว่าอันที่อุ่มมาน้ำอยู่บ่แนมหลังดอกบ่ที่อุ่มสิ
มามามา
ว่าการเหียน ไป งานกันเลย ไปพูดนั่นน่ะแน่แน่เรียกมันยัง
พี่อุ่มหาย
ไปเข้ามานำอยู่
เออเพิ่นบ่เห็นพี่อุ่มทางนี้
บังเนี่ยเดียว
โอ้ย
สาวควร มาอยู่น่ะ อันนี้ก็ย่างไป สายด่วนตัดหน้าเลย พากัน
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ